คืนวันพระที่ผ่านมาเซียนบางแคฝันไหมพี่น้อง ฝันว่า เห็น ผู้หญิงคนหนึ่งกับลูกน้อย ผูกคอตายพะนะ สองคนห้อยคู่กันลองซองเนี่ย ป่านนี้เซียนบางแคกำลังจะย่างหนี ผู้เป็นแม่ฟื้นพนยางมามาถามจะพึ่งไปสัน ซื้อเลขหาไว้ในเด้อพะนะเอา ก็เลยถามตายแล้วจังได้คือบอกได้ หาหยังละสนุก วันนี้เพิ่นว่า นอหนูต้องมาพะนะเอา ถามว่าหาหยังคือนอหนูต้องมาเพิ่น นอหนูกันหนึ่งเลยพี่น้อง นอหนูกันหนึ่งบ่ หาหนึ่งมันก็ยังออกไปแล้วมัน แต่ไล่ตามตัวอักษรนอหนูอยู่ที่ลำดับที่ยี่สิบห้า หาหนึ่งหาสอง เจ็ดหาหนึ่งเจ็ดหาสองพี่น้องหรือว่า สี่สองศูนย์ไปกันถ้าตีไปตามความฝันเนาะพี่น้อง ผู้หญิงก็เป็นสี่ ตายสองคนก็ ศูนย์สี่สองศูนย์ไปกัน ลองติดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันว่าหาว่าสัน
ค่ะหลังจากฟังความฝันของทางเซียนบางแคเพิ่นเว้าสู่ฟังแล้วเนาะ การนั่นล่ะค่ะตีเบิ่งค่ะแต่ว่าหานี่สิมาแท้แน่นอนเนาะค่ะในความฝันนี่เพิ่นบอกว่าหาเด้อเนาะค่ะ แต่ว่าหามากับน้อหนูนี่เป็นหาหยังพี่น้องกะลองตีเว้าสู่ฟังแน่จ้า แต่คิดว่าเด่นหามาแท้ละจ้ะ ต่อไปจะให้เบิ่งสูตรหวยคำนวณเนาะค่ะทางเซียนบางแคที่ได้ส่งมาให้ให้สาบนามานั่งมาเว้ามาฝากมาตอนพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี จ้า สำหรับชุดบนเด้อค่ะเลขเซียนบางแคเพิ่นได้ให้เด่นมาหลักร้อย มีเจ็ดมีห้ามีหกจ้า หลักสิบ มีห้ามีศูนย์มีแปด หลักหน่วยมีสองมีหนึ่งมีสี่จ้า เพิ่นจับคู่ให้มีห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่ ห้าเก้า ห้าศูนย์ สำหรับเลขสามตัวเจ็ดห้าสอง เจ็ดห้าศูนย์และเจ็ดห้าเก้าจ้า ความฝันเพิ่นเพิ่นก็สิตีใส่หาหนึ่งกับหาสองนี่แหละพี่น้องมันตรงกับหวยสูตรหวยคำนวณเด้อพี่น้องจ้า กะลองพิจารณาจอบซ้อมเบิ่งจ้ามือนี่มือเฮงมือปังมือดังมือรวยแล้วจ้า สำหรับต่อไปเลขล่างเนาะค่ะ เลขล่างบนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อพี่น้อง เพิ่นจะเขียนให้หลักเป็นจังสี่เลยจ้ะแต่ว่าบ่มีเลขวิ่งเด้อพี่น้องให้หลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยมา สำหรับเลขล่างเด่น เพิ่นให้หลักสิบมีสี่มีเจ็ดมีศูนย์จ้า หลักหน่วย ให้มาเก้ากับศูนย์กับห้าจ้ะ เพิ่นกะวินเอาในนี่จ้ะ เพิ่นจับคู่ให้มีศูนย์ห้า ศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์ ศูนย์ศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดเก้าแล้วก็ศูนย์แปดพี่น้องจ้า เลขติดศูนย์อีกแล้วงวดวังหันสามนากับเบิดหลายน้ำบักศูนย์นี่ล่ะพี่น้อง จักสิไปต่อคือพ่อสำนีบักศูนย์นี่ก็ได้หรือมันสิลอยออกงวดนี้พี่น้องจ้า กะยังย้ำเด้อค่ะเป็นแค่แนวทางจ้าสูตรหวยคำนวณทั้งเซียนบางแค แคปหน้าจอจ้า มือนี้มือเฮงมือปังมือดังมือรวยมือเลขออกแล้วเด้อจ้า เพิ่นก็ได้ส่งให้สาวนาขึ้นมือเลขออกพอดีจ้า แต่ว่าความฝันของเพิ่นนั่นเพิ่นฝันเลขออกวันพระเด้อจ้าฝันวันพระที่อ่าผู้หญิงผูกคอตายนะคะ บอกเลขเพิ่นนะคะ ก็ตามที่เพิ่นเว้าให้ฟังต้นคลิป คือหยังมาบอกเพิ่นว่าห้าสิมาเด้อ ห้าสิมาแต่ว่าให้ตัวปริศนาคือนอหนู เอาพี่น้องผู้ใดไปเลขเก่งกะลองเม่นใต้คลิปมาเว้ามาฝากมาตอนสาบานานำเด้อจ้าเด้อ ก็ตามนั้นเลยจ้า เลขตัวเก่าสิมาบ่ห้าหนึ่งหนึ่งห้านี่ เอาอีหยังกะบ่แน่นอนจ้า แคปหน้าจอจ้า เอาค่ะในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก สาบนาบ่เว้าหลายใหญ่ไปก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คนเฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองท้องไหลเข้าสาธุสาธุมื้อนี้รวยๆเด้อพี่น้องอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้นำเนี่ยจ้าไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ